สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไปเที่ยวไหนนะคะ
ไปปทุมธานี
ไปวัดไหนไปที่ไหนบ้าง
วัดแรกเลยวัดเจดีย์หอย
โอเคเดี๋ยวเราลองไปวัดแรกกันก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปปทุมธานี วัดแรกวัดเจดีย์หอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆเจดีย์หอยดูความตะลึงตื่นตาของเจดีย์หอยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ วัดเจดีย์หอยนะคะ เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดปทุมธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะคะ สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้คือเจดีย์หอยขนาดสูงที่มีอยู่ด้วยกัน2องค์นะคะ เอาแบบย่อๆเลยนะคะ วัดนี้เป็นวัดเพิ่งสร้างนะคะ เมื่อในพ.ศ. 2538 ค่ะ โดยท่านพระครูสุนทรคุณธาดา หรือหลวงพ่อทองกลึงค่ะ บริเวณเจดีย์หอยค่ะ มีการขุดพบซากหอยนางรม ท่านจึงนำซากหอยโบราณมาก่อเป็นเจดีย์ค่ะ
หลังจากที่เราลงมาแวะไหว้เทพทันใจ ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวัดเจดีย์หอยนะคะ วัดนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2538 ค่ะ วัดเจดีย์หอยนะคะ จะมีอยู่2องค์ องค์แรกก็คือตรงด้านนี้ค่ะ ที่เราเห็นกัน จะตรงปากทางเข้าวัดค่ะ และองค์ที่2ก็จะอยู่ตรงบริเวณของวัด ซึ่งอยู่ใกล้กันค่ะ
ก็เดี๋ยวเราลองใช้งบ 1,000 บาทอันนี้ ลองดูว่า เราจะไม่เกินนี้
มีแค่นี้
เรามีแค่นี้ <laughs> แต่ที่ที่สองไปไหนดีคะ
ไป ศาลเจ้าวัดมะขาม ปักหมุดจากแมปนี้ไปก็ 26 กิโล
โอเค
ใช้เวลาแค่ 30 นาทีแป๊บเดียว
ถึงแล้วค่ะวัดศาลเจ้า เรามาไหว้พระด้านบนก่อนค่ะ
บทสวดมนต์รักษาโรคภัย อันนี้สามารถสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตอนเช้าได้เลยนะคะ
เดินผ่านตลาดริมน้ำเพื่อเข้าไปไหว้ศาลอาแปะโรงสีกันก่อนค่ะ
ผลไม้มงคลชุดละ 99 บาท ขอรองเท้าให้นะ
ขั้นตอนที่ 1 จุดธูปไหว้ฟ้าดิน 9 ดอกค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ไหว้พระภูมิ 9 ดอกค่ะ จุดที่ 3 ขอพรได้ 1 อย่าง จุดธูป 9 ดอกค่ะ จุดที่ 4 และจุดที่ 5 ปักธูปอย่างละ 1 ดอกค่ะ จุดที่ 6 เข้าไปไหว้เซียนแปะโรงสีด้านในเลยค่ะ
ฮะ
ขั้นตอน
ขั้นตอนก็ไหว้ฟ้าดิน9ดอกไหว้พระภูมิ9ดอกไหว้ปู่ตกกงขอเลยคนละอย่าง9ดอกแล้วก็เหลือ2ดอก
อืม
กล่องเดียวพอไหม
แล้วแต่ดูซื้ออย่างอื่นก็ได้
เอากล่องเดียวเลยป่ะเดี๋ยวปากใหญ่ๆกว่าท้อง
ลองดู <laughs>
เห็นของกินแล้วตื่นตาตื่นใจ
นี่ก็น่ากินนะเนี่ย
หิว
น่ากินทุกอย่างเลย
หิวหรือเปล่าเนี่ยเรา
ค่ะ
หลังจากออกตลาดเราจะเดินทางไปวัดต่อไปกันค่ะ
ที่ที่สามคือวัดโบสถ์
โอเค ไปค่ะ
ถ้าเราไม่หลงนะ แป้งบางด้วย อร่อยจริง แป้งบางแป้งบางกล่องเดียวพอตอนแรกบอกเอากล่องเดียว ไม่ไหวปากใหญ่ๆกว่าท้อง เพิ่มอีก2กล่อง อร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง
โอเค
รีบค่ะ
ถึงแล้ว
วัดโบสถ์สามโคก
วัดโบสถ์สามโคก วัดโบสถ์สามโคกจะเป็นพระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
แล้วพระหลวงพ่อโสธร เป็นวัดโบสถ์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ซึ่งมีความสูงอยู่ที่จากฐาน 28 เมตร สูงมาก มาไหว้ขอพรกันเถอะ หลวงพ่อโสธรจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
สถานที่ต่อไปเป็นทุ่งนามอนนะคะ เชิญรับชมในคลิปหน้าได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ข้าวกันหิวข้าว ทุ่งนามอน
รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ